เฮ้ยเรามีแขกรับเชิญ3คนเหรอ
เธอได้ที่วางเลยนะ
เออมันดูแบบพอดีฉันมากเลย
คุณปอนนี่เรามีแขกรับเชิญ3คนเหรอ
เหมือนฉันเป็น
เออ ใช่ใช่ใช่ ลูกลูกแม่
<laughs> กำลังจะพูดเลยอ่ะกำลังจะพูดว่าเหมือนฉันพาลูกๆมาออกรายการคุณผู้ชม
บ้าเหรอ คุณแพนเค้กดูเป็น คุณแพนเค้กดูเป็นพี่สาวเขาเพียงแต่ว่าห่างกัน40ปีแค่นั้นเองแต่ดูเป็นพี่
ใช่ โอ้ย
อืม
สาวนะ
อุ้ยเดี๋ยวดิเห็นไหมเห็นไหม
ตกไฟตก
เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยแต่ว่ามันเป็นสีดำเดี๋ยวเอาสีอื่นมาไว้เอออย่างนี้ใช่ไหม
อะไรคือ อะไรคือ
น้องเขาสองคนเท่าคุณแพนเค้กเลย
ไม่ใช่
คุณผู้ชมดาวเด่นยกกำลัง8ประจำวันนี้นะครับเป็น
ใช่ค่ะ
น้องๆจากน้องๆนี่เหมือนมี หลายคนแต่จริงๆมี2คนนะคุณผู้ชม
อืม
ก็โอเคก็ถูกแล้วก็
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมน้องซัน
น้อง
น้อง
นั่งไกลคุณแพนเค้กจังเอ๊ะหรือคุณแพนเค้กขยับเข้ามาหาน้องหน่อย
ๆโอ้ไม่ดิฉันนั่งจะได้ดูว่าอ๋อน้องๆเป็นดาวเด่นของพี่เป็นเดือนเด่น
อ๋อ ไม่ใช่ว่าต้องการจะเอาตัวไปหลบให้คุณปอนบังครึ่งตัวเลย
หรือเปล่า ถูกนั่นคือประเด็นบังเข้าไปอีกคุณผู้ชม
คุณแพนเค้กนั่งดีๆสิโอ้
คุณพอนั่งอย่างนี้ปุ๊บคุณผู้ชมคะพิธีกรมี3คนนะคะต้องสังเกตดี
ๆคือจริงๆนะแต่คือจริงๆแพนเค้กอะอยากจะให้ปอนอะเอาหมอนไว้อย่างนี้
จริงเหรอ อ๋อเมื่อกี้ที่ตกลงกันอยู่นี่คือจะให้เอาหมอน
ๆเพื่อมาบังแขน
โอเคคุณผู้ชมครับอ่ะยินดีต้อนรับน้องซันกับน้องแซ
จ้ะ สวัสดีค่
สวัสดี
คนไหนน้อง
ะนี
ค่ะ
ซันคนไหนน้องแซ่นคนไหนซัน
ผมซันครับ
น
น้องแซนนะครับ
ค่ะ
เออ
ซึ่งทั้งคู่นะครับก็มาจากโรงเรียน
โรงเรียน
อะไรเอ่ย
ปลูกปัญญาค่ะ
อะไรคะ
โรงเรียนปลูกปัญญาชื่อเต็มก็คือ
เทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์ค่ะ
อ่า อ่าโอเค
ครับ
ใกล้ๆนี่เองไม่ไกลก็อย่างที่บอกว่าเราเดินไปเจอแล้วก็ไปจิกมา
ใช่ครับ เออ
อ๋อ
อะไรอย่างนั้น
คือสองคนนี้เขามีความเป็นพิเศษนะคุณปอน
เออ
ค่ะ
คุณแพนเค้กนะคุณผู้ชม
บางคนอาจจะ
อืม
ด้วยความที่เป็นผู้ชายผู้หญิงนะมันจะมองไม่ค่อยออก
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าความพิเศษก็คือ
เขาเป็นพี่น้องและเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน
นี
เออเขาเป็นฝาแฝดก
่ทวิน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมดูไม่ออกใช่ไหมครับเพราะว่าเขา
ัน
ใช่
เป็นชายหญิงใช่ไหมทีมงานเอาวิกมาให้น้องซันเลยครับ
เฮ้ย
ใส่วิกปุ๊บหน้าเหมือน่กันปะ
ไม่ใช ไม่ได้อย่างนั้นต้องมันน่าเกลียดเอาแบตเตอรี่มาครับจะตัดผมน้องแซน
อืม
ใช่ใช่ จะง่ายกว่า
ไม่ไหว
จะง่ายกว่า
เอ็นดูเนาะไม่มันก็มีนะเดี๋ยวคือแบบพอฝาแฝดที่แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะที่เป็นเพศเดียวกันก็อาจจะเห็นหน้าชัดเจนว่าแบบ
อันนั้นด้วยความที่แบบแต่งตัวได้เหมือนกันได้อะไรอย่างงี้ก็เลยจะดูง่ายหน่อย
เอออะไรอย่างนี้แต่พอเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
เอ้ยของเราแต่งตัวเหมือนกันไหม
ไม่
ตอนเด็กๆอ่ะตอน
ไม่ค่ะ
ไม่เลยใช่ไหมครับ
เด็กๆก็ไม่ตอนเด็กๆไม่มีชุดเหมือนกันเหรอ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
แล้วเราอยากแต่งเหมือนเขาไหมน้องซันอยากแต่งเหมือนน้องแซนไหม
เอ้า
อย่าดีกว่า
อย่าดีกว่าอ๋อนึกว่าน้อง
อย่าดิ
เอ้าแล้วนี่แฝดสามหรือเปล่า
ฉันก็มีแฝดนะ
ไม่เดี๋ยวแฝดสามไหม
นี่
พี่น้องกัน
พี่น้องพี่
พี่น้องโอ๊ยพูดจาดีมาก รีบบอกนะแฝดสามแล้วบอกว่าพี่น้องกันโอ้โหพูดจาดีมาก
เอาใจพี่แพนไปเลย เพียงแต่ว่าแฝดคนที่3นี่เป็นคนสุดท้องนะครับคุณผู้ชมออกมาปุ๊บเนี่ยตกเตียงพยาบาลครับพยาบาลเก็บขึ้นมาโอ้ตัวบวมหมดเลย
ไม่แต่ว่าเออ สงสารคุณแม่ด้วยเพราะว่า
ครับ
ออกมาคนแรกไงคุณแพนเค้กอ่ะ
เออ
ออกมาคนแรกออกมาก่อนประมาณ
ออกมาแล้วก็ตกหน้ายับนิดนึงดู
ออกมาก่อนประมาณ 20ปี ออกมาก่อนประมาณ20-30ปีแล้วคุณแม่ค่อยคลอดคนที่สองคนที่สามออกมา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นฝาแฝด
ใช่
ห่างกันใครพี่ใครน้อง
ใครออกก่อนใครออกก่อน
พี่ค่ะ
พี่
พี่
ห่างห่างกันกี่วินาทีรู้ป่ะ
ก่อนห่างกันกี่ชั่วโมง
หนึ่ง
1 ชั่วโมงเลยเหรอ
หนึ่งนาที
ไม่ใช่หนึ่ง
1 นาท
ค่ะ
นาที
หนึ่งนาท
ี
เออโอ้
เฮ้ยแต่มี
ี
ย
บางทีเขาห่างเป็นชั่วโมงก็มีนะมีเป็นชั่วโมงคือบาง้คนแบบไม่รู้ด้วยว่าจะมีแฝดบางคนนะ
มีเหรอโอ
เออ
เออ
อืม
ใช่ใช่
แต่แบบอ้าวยังมีอีกคนนึงหมอก็อ้าวยังมีอีกคนนึง
อะไรอย่างนั้นอันนั้นแต่ว่าสมัยนี้น่าจะไม่มีละเพราะเดี๋ยว
เออ
สมัยนี้รู้ละอืม
นี้เขามีอัลตราซาวด์กันตั้งแต่เริ่มนะแต่บางคนเขาก็นับบอกว่าคนที่ออกทีหลังอ่ะ
ใช่ใช่ เออ
อืม
ต้องเป็นพี่นะ
อ๋อเหรอ
ทำไมอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
มีนับอย่างนี้
อ๋อเพราะว่าเหมือน
เออ
ด้วยเหรอ
กับว่า
เขาฝังตัวก่อน
ก่อนอะไรอย่างนี้เห
เออ
อ๋
รอ
เขาก็เลยอยู่ข้างใน
อ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาบอกว่าถ้าตามกฎหมายก็คือคลอดออกมาก็เป็นคนก่อนเออก็เป็นถือว่าเป็นพี่
ใครออกก่อนใครคลอดออกมาก่อน เออ
สรุปใครเป็นพี่เป็นน้องตกลงกันหรือยัง
ใช่ถือว่าได้ออกมาก่อน
คนนี้เป็นพี่
มีการคุยกันตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว
คนนี้เป็นพี่
เขาเคารพเราไหม ซันเขาเคารพเราไหมหรือดูเหมือนรุ่นเดียวกันมาก
<laughs> ทำไมเรารู้สึกว่าซันเหมือนข่มข่มแซนจัง
เออ ซันเคารพเราไหม
ก็เคารพค่ะ
เยอะเลยไหม
อ๋อ
ก็บางเรื่อง
บางเรื่องมีเรื่องไหนที่ซันไม่เคารพอ่ะ
เรื่องอะไรบ้าง
เรื่องที่เขาไม่เคารพเรา
เอาเรื่องที่ไม่เคารพก่อน
เอาเลย
เรื่องอะไรดีนะ
มีไหม เรื่องอะไรนะอาบน้ำไหมก่อนนอนอาบน้ำไหม
อ้าว
เวลาเราใช้ไปหยิบของเขาไปหยิบไหม
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยนี่ไง
เออใช้ไม่ได้เว้ยน้องน้องอะไรเนี่ยใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือ
อย่าว่าแต่ห่างกัน1 นาทีเลยที่บ้านเราห่างกัน5-6 ปีเรายังไม่ไปหยิบเขาเลย
อ่ะเดี๋ยวถามก่อนก็ในเมื่อเป็นฝาแฝดกันใช่ไหมครับ
ค่ะ จ้ะ
ก็คือเรียนด้วยกันมาตลอด หรือเปล่า
ใช่ค่ะก็เรียนมาด้วยกันมา
ใช่ค่ะ
ไม่
ตลอด
เอ้ย
ไม่ครับน้องสองคน
นึกว่าถามฉัน
แฝดแฝดแฝดอุปโลกไม่เอา
เฮ้ยฉันนั่งตรงนี้ฉันรู้สึกว่าฉันกลมกลืนแล้วฉันรู้สึกว่าฉันเป็นแขกรับเชิญมากกว่าพิธีกร
เออ ตกลงเรียนด้วยกันตลอดหรือเปล่า
ค่ะเรียนด้วยกันตลอด
ก็คืออยู่ห้องเดียวกันตลอด
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ทะเลาะกันบ้างไหมคือเป็นฝาแฝดแต่ว่าก็จริงแต่ว่าอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีทะเลาะกันเนาะ
ใช่ รู้สึกว่าตัวเองเป็นฝาแฝดกันบ้างไหม
อืม
เฉยๆนะ
เฉยๆเลยนะ
อืม
ด้วยความที่เขาเป็นหญิงชายด้วยแหละผมว่านะ
เป็นผู้หญิงผู้ชายมันก็จะดูไม่เหมือนมากไง
โอ้
ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไร
อ่ะ
ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไร
ก็ถ้าเกิดสมมติกินข้าวใช่ไหมคะแล้วแย่งแบบตักคนหนึงจะตักก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบช้อนชนกันก็จะทะเลาะแล้ว
ค่ะ
ก็จะทะเลาะแล้วเฮ้ยทะเลาะกัน
อ๋อโอ
อ๋อ้
ง่ายเนาะ
อันนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเป็นฝาแฝดด้วยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
เออ
เอออ่ะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของความหิวโหยด้วย <laughs> ฉัน
มัน
หิวฉันอยาก
อยู่
มีส่วนตัว
กินก่อน
อันนี้นางรู้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครไปแย่งของนางกิน
เขา ส่วนตัวนะ ถูกโดนด่า
ถูกเอาช้อนมาแตะฉันฉันมองหน้าปุ๊บไม่ต้องเลยจ้ะนางวางโดยฉันไม่ต้องพูดอะไร
ทุกคนจะรู้ว่านางเป็นอย่างนี้เออ
ทุกคนจะรู้ว่าฉันหิว
ใช่
อ่ะเดี๋ยวถามกลับมาถามน้องฝาแฝดอย่างที่บอก
อืม
ฉันดูละครเยอะ ดูหนังอะไรที่เขาบอกว่า ถ้าฝาแฝดกัน เวลาอีกคนนึงไม่สบาย อีกคนนึงป่วย แล้วอีกคนนึงจะรู้สึกแบบไม่สบายไปด้วยอะไรอย่างนี้เป็นไหมเป็นไหม
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มี
ใช่
คุณดูละครมากไปนะคุณแพนเค้ก
คือเธอไม่สบายก็เรื่องของเธออะไรอย่างนี้
เออเออ
ไม่ก็คนหนึงไม่สบายอีกคนหนึงก็จะไม่สบายด้วย
อ๋อสรุปไม่มีเหรอ เอออะไรประมาณเนี้ย
ก็เพราะว่าติดโรคไม่ได้ไป
เพราะอยู่ด้วยกันไง
เพราะอยู่ด้วยกันก็ติดโรคไง
เออ
เป็นไปได้
เป็นโรคทางเดินหายใจอย่างเงี้ย
เออคนหนึงเป็น
ใช่ไหม
เออ
หวัด โดนจามใส่เอ๊ะทำไมฉันเป็นหวัดด้วยก็ต้องเป็นสิกูยังเป็นเลย
ก็อยู่ด้วยกันอ่ะ
เออ
ก็อยู่ห้องเดียวกันอยู่ด้วยกันเงี้ย
ไม่ต้องเป็นฝาแฝดโดนจามใส่ก็เป็น
เออ
ไม่ก็คือฉันดูละคร
เพ้อเพ้อเธอเพ้อ
ฉันเคยเห็นนะเคยเห็นที่มีแบบว่าอุ๊ยฝาแฝดเขาอยู่กันคนละที่
เออเออแต่เขาบอกมี
ฝาไม่สบายแล้วอีกคนนึงจะไม่สบาย
มีจิตสัมผัสคนนึงเป็นเจนคนนึงเป็นแบบ
ริว
ริว
เป็นริวเออโอ้ยเห็นผีพร้อมกันอะไรแบบนี้รู้สึกไหมมีไหมแบบ
เออ
ไม่ค่ะ
ดิฉันสัมผัสได้
นอกจากว่าอันนี้กลายเป็นว่าน้องซันเห็นผีแล้วไปเรียกน้องแซนมาเห็นด้วย
เออเอออ่ะแล้วปกติเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะปกติที่โรงเรียนแน่นอนว่าเรียนอยู่แล้วนะไม่โดดเรียนใช่ไหม
เออ
ไม่โดน
ไม่โดดนะเออ
ดีมาก
กิจกรรมล่ะกิจกรรมใครชอบทำอะไรบ้างอย่างแซนชอบทำอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ
เป็นเชียร์
เชียร์ลีดเดอร์อุ้ยเหมือนพี่แพนเค้กเลยครับ
โอ้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วย ใช่ค่ะ
สมัยพี่แพนเค้กสาวๆเนี่ยก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์เหมือนกัน
ใช่แล้ว
ไหนพี่แพนเค้กเต้นลีดให้ดูครับ เอาแขนขึ้นมาเอาแขนขึ้นมาใช้อย่าเอางวงครับเอาแขนขึ้นมาใช้ครับ
ค่ะ
เอาสิ
อ่ะ
เขาเรียกคน
Please stand by Please stand by
stand by
Please stand by
ไม่แซน
เอาลีดขึ้นมือเอามือขึ้นมา
เมาลิดขึ้นมือเอามือขึ้นมา
เออ
อย่า
เฮ้ยคนอะไรอ่ะ
อย่าซูมฉันฉันอาย
ขนาดแขนอ่ะเกือบเท่าหน้าเลยอ่ะ
ไหนยกไปไหนยกแขนไปสิ
พอละพอ
Please stand by
ยกแขน
ไม่เอา
ยกแขน
ยกแขนหนึ่ง
เขิน
ยกแขน
สองสาม
พี่ปอนเอาหน้าไปเทียบสิ
น่าเห็นไหม เสียงมาทันที
นอกจากเป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วเป็นอะไรอีกอ่ะน้อง
ลูกสาวฉันเลิศลูกสาวเลิศ
ก็เป็นคทากรค่ะ
เป็นคทากร
เป็น
เอาเป็น
ด้วย
คทากร
คทากร
เคย
ด้วย
ด้วย
โยนแล้วแบบร่วงลงมาบ้างไหม
ไม่โยนเลยค่ะโยนไม่เป็น
ไม่โยนเลย ตัดปัญหาไม่ให้ร่วงก็คือไม่โยนจบ
ไม่โยน
เออ
เออ
อ่ะแล้วน้องซัน
น้องซันน้องซัน
เออน้องซันได้ข่าวว่าทำหลายอย่าง
อยู่โรงเรียนทำอะไรบ้างกินข้าวแปรงฟัน
ทำอะไรบ้าง ไม่สิกิจกรรมสิ
แล้วอ๋อกิจกรรมทำอะไรบ้าง
ก็ ที่โรงเรียน
ครับ
ค่ะอ๋อที่โรงเรียนแน่นอนจ้ะ
อ๋อ ก็มีคทากรครับ
มีคทากร
เป็นคทาอุ้ยเป็นคทากร
คทากร
ด้วย
โยนไหมน้องซันโยนไหมน้องแซนเนี่ยไม่
ด้วยทั้งคู่เลย
คทากรแปะ
โยนนะ
ก็โยนได้
เริ่มฝึกโยนแล้ว
โยนได้แต่ไม่รับ
รับ
รับได้นะ
อุ้ยอันนี้รูปน้องซัน
นี่อ๋อลูกนี้น่ารักเชียร์
โอ้มาจากไหน
อันนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะ
เอามาจากไหน
ตอนนี้ทำไมนะ
ตอนม.5 ครับ
อ๋อม.5 ตอนนี้ก็คือปัจจุบันก็คือ
เรียนเราจะ
ก็คือเป็นแบบนี้
ม .6 ไหม
ม.6 อยู่
อ๋อตอนนี้ม.6 ก็ปี
อ่ะแล้ว
ยังฟุ้งฟิ้งอยู่นะ
ที่แล้ว
ยังฟุ้งฟิ้งอยู่ตอนนั้นใช่ไหมไม่ใช่ตอนนี้
ไอ้ยะ หมายถึงตอนนั้นไม่ใช่ตอนนี้
อ่ะเป็นคทากรแล้วทำอะไรอีกครับ
แล้วก็มี
อันนี้น้องแซน
อันนี้คือน้องซัน
นำ
น้อง
น้องแซ
เชียร์
แซน
น
อ๋อ
แต่ข้างหลังนะน้องที่คำพร
นี่ยังจะลากเข้ามาอีก
เออ
อันนี้คู่กันเลย
นี่เห็นไหม
อืม
เออเขาให้ผู้ชายใส่กระโปรงนะ
อ่ะ เป็นคทากรแล้วไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
ผู้หญิงใส่กางเกง
ไม่ใช่
อุ้ย
อุ้ยผมยาวอ่ะ
เอา ผมยาวด้วย
นี่คือเป็นหมายถึงว่านี่เป็นหลายๆปีติดกันเลยเหรอ คือหมายเป็นหลาย
นี่คือ
เรื่อยๆครับเรื่อย
งานเลยใช่ไหมอ๋อเป็นเรื่อย
หรือว่าอะไรก็คือกีฬาสีกีฬาจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ๆอืม
อืม
อ๋อเออเออ
เป็นเด็กกิจกรรมนะหมายความว่าอุ้ยเป็นเด็กกิจกรรมอย่างนี้
ใช่ เนี่ยชุดแบบนี้นะถ้าเป็นอ้าวทำไมเมื่อกี้ผมสั้นคราวนี้ผมยาวอะไรวะงงงว่ะ
เออฉันก็
นี่ผมสั้น
คนเดียวกันหรือเปล่า
อันนี้งานเดียวกันใช่ไหม
ๆเอาใจ FC
เอาใจ
ใจ
วันหนึ่ง
FC FC อยาก
FC
ผมยาววันหนึ่งผมสั้นอะไรอย่าง
ให้ผมยาว
อ๋
นี้
อ๋อเขามี FC
ก็ใส่ชุดก็ใส่เสื้อเดียวกันนะอันนี้งานเดียวกันไหม
อ
งานเดียวกัน
งานเดียวกัน
คนละวันนะคะ
คนละวัน
แต่คนละวัน
คนละวัน
อ๋อครับแล้วทำอะไรอีกนอกจากเป็นคทากรแล้วทำอะไรอีกครับ
โอเค
นำเชียร์ก็
นำเชียร์ด้วย
นำเชียร์ด้วย
โอ้ยอุ้ยนี่ใครทำอะไร
อ้าว
นี่อะไรครับ
ร้องเพลงครับ
เออไปยืนดูคนร้องเพลงก็เอาลูกมาออก
ร้องเพลงประกวดเหรอหรือว่าร้องเพลง
ประกวดครับ
ประกวดด้วยประกวดหมายถึงประกวดวงดนตรีประกวดนักร้อง
ประกวด
วงดนตรีเป็นแบนด์
โอ้ยเก่งนะ
ใช่
อันนี้ที่ไหนอ่ะ
เนี่ย
หลัดบ่อยของบ้านเรา
อ่
โอ
เรามีไอดอลไหมชอ้บวงอะไรเป็นพิเศษ
า
ชอบสงกรานต์อ่ะไม่ได้ชอบ
สงกร
เอาสงกร
สงกรานต์สงกรานต์
านต์
The Voice สงกรานต์
านต์
The Voice นะ
อ่า
ไม่ใช่ชอบประเพณีสงกรานต์น้องเขาชอบไปเล่นน้ำสงกรานต์เป็น
สงกรานต์ ไม่ใช
อืม
ประเพณีไทยที่ดี
่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
สงกรานต์กระจ่างเนตร
เฮ้ย
ใครวะ
ไม่ใช่ ใครวะ
เดี๋ยวไว้
โอ้
เออ
เออ
สงกรานต์ The Voice
สงกรานต์ The Voice นะ
โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงหน้า
น้องปวดเหรอ
นะ
จ้า
เรา ในน้องก็ทำกิจกรรมอยู่แล้วเชื่อว่าร่วมสนุกกับเราได้
อืม ค่ะ
อ่า
แน่นอนต้องกล้าแสดงออกแล้วก็มีความสามารถ
เออ
ทำอะไรอ่ะจะพาน้องไปไหน
เรายังไม่รู้นี่ต้องถามคุณปอน
ทำอะไรอ่ะ
ใช่วันนี้เราจะมาเล่นเกมคุกกี้รัน
คุกกี้รันโอเคโอเคเตรียมมาฉันเตรียมมา
เอาคุกกี้รันเหรอ โอเค ใช่ไหม
ไม่แต่ว่าจะเป็นแบบ
เลย
เขาเล่นเกมเศรษฐีแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เกมเศรษฐี
ไม่แต่มันเป็นคุกกี้รัน
เออ
เออ
แบบยกกำลังแปด
อ๋อเป็นแบบที่น้องไม่เคยเล่น
อ๋อ
อ๋อ
มาก่อน
เออเพราะว่า
พี่ก็ไม่เคยเล่นมาก่อน
คุกกี้รันในโทรศัพท์นี่ก็ชิวๆละแล้วช่วงนี้เราเองก็ขนาดเรายังไม่ได้เข้าไปทำสกอร์เลยเดี๋ยวนี้
เออ เออ
อาทิตย์นี้เราก็เลยไม่ได้เข้าไปเล่น
คุณปอนเนี่ยเขาได้
เดี๋ยวฉันเล่นล่วงหน้าไปก่อนนะ
10 ล้านนะ
โห
คุณก็เบรกกันไปเดี๋ยวฉันเล่นล่วงหน้าไปก่อน
ไม่คุณไม่ต้อง
อ๋อไม่เหมือนกัน
ที่คำพอง
เอาไม่ต้องเหรอ
คุกกี้รันเวอร์ชันเราไม่พึ่งโทรศัพท์
อ๋อไม่ต้องใช้โทรศัพท์
โอเค
ไม่พึ่งมือ
ไม่พึ่งมือด้วย
ร้ายกาจ
ไม่พึ่งมือ
เฮ้ยอยากรู้อ่ะ
ไม่ต้องใช้มือว่างั้น
ก็วิ่งวิ่งคุกกี้รันถูกไหม
เออใช้เท้าอย่างเดียวฉันพร้อม
ไม่ใช่เท้า
อุ้ยคุณผู้ชม จดจำช็อตนี้ไว้ คุณแพนเค้กเขายืนในรายการต่อหน้ากล้องโดยที่ไม่มีอะไรปิดตัวเขา
และถ้าไม่สังเกตคุณอาจจะดูไม่ออกว่านั่นยืนหรือนั่ง
นั่นคือคุณผู้ชมนี่ปอกล้าพูดเลยนะจากรายการกันมานี่ครั้งแรกในชีวิตนะ
อืม
เทปที่100กว่าๆถึงหรือยัง
เออเขามีหมอนปิดเมื่อกี้
ทุกครั้งคุณผู้ชม ฉันจะถามเฮ้ยวันนี้ เป็นยังไงจัดเป็นยังไงจัดฉากยังไงเป็นโต๊ะไหมขอโต๊ะขอโต๊ะ
จัดฉากยังไง
ขอโต๊ะไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
โอเคครับผมก็
เดี๋ยวแล้วโดนทำโทษด้วยใช่ไหม
ใช่
โดนทำโทษอะไร
เราโดนทำโทษวันนี้เดี๋ยวเราบอกช่วงหน้านะ
อ่าอ่า
ก็เอาเป็น
เออ
อ่าอ่า
ว่าเดี๋ยว น้องๆก่อนที่จะแบบหมดช่วงสัมภาษณ์
อืม
ก่อนที่จะไปสู่ช่วง action
อืม
ค่ะ
มีอะไรฝากไหมนิดหน่อยไหม
เออ
FC ดูอยู่หรือเปล่า
มีแฟนคลับไหมมีแฟนคลับไหม
เออเออเออเห็นว่ามี FC เอาใจ FC ต้องมี FC แน่
เดี๋ยวคุณอย่าชี้หน้าน้องเขาสิครับคุณอย่าชี้หน้าน้องเขาสิครับ อ่า
ไหนไหนฝาก FC มีไหม
อะไร
ขอบคุณค่ะโอเคเอายังไม่ได้ฝาก
อยากจะบอกเพื่อนๆ
อ้าว
อ่า
ว่าอยากจะบอกเพื่อนๆว่า
ทำกิจกรรมเด็กเป็นเด็กกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ติดตามเลย
ติดตามยังไง
อ๋อก็อยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าอย่าเดือดร้อนใครก็พอ
อะไรอย่างงี้
โอ
เออ้
ยกรี๊ดกรี๊ด
ถูกต้องถูกต้อง
อ้าวน้องแซนความเครียดมาที่น้องแซนแล้วเพราะน้องซันเขาไปดีแล้ว
เยี่ยม ค่ะน้องซัน
ไปดีใช่ไหม
ค่ะ
เขาเอาตัวรอดไปได้แล้ว
เขาเอาตัวรอดไปแล้วน้องแซนครับอยากจะฝากบอก
ค่ะก็อยากขอบคุณนะคะ FC ที่ติดตามมาหลายๆปีนะคะขอบคุณที่ติดตามกันของค่ะ
ครับ
โอ
อุ้ยใช่เพราะว่าน้องแซนเนี่ย้นะ
ย
รูปที่เหมือนกับว่าเอาไปโพสต์มีคนเอารูปของน้องแซนเนี่ยไปโพสต์ในเหมือนกับว่าเป็นเพจเกี่ยวกับใช่ไหม
ค่ะ
cute girl อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เออ
ค่ะ
เออ
คนไลค์นี่เท่าไหร่นะเป็นหมื่นเลยป่ะ เป็นพันเออเป็นพันเป็นพันก็เยอะแล้ว
น้องมองหน้าคือเป็นแสนป่ะพี่เออ
เป็นหลักพัน
เอออะ
อ๋อแบบคิ้ว girl ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
cute
อะไรประมาณ
ใช่
boy cute
นั้น
ใช่
girl อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
อืม
เฮ้ยของเรามีพวกเราด้วยว่ะ
มีรูปคุณปอนด้วยเหรอ
รู้สึกว่าจะมีพวกเราด้วยนะ
จริงเหรอไม่
จริงเหรอมีรูปคุณแพนเค้กด้วยเหรอ
ไม่
ไม่ผมอะไม่ผมไม่ตกใจที่มีรูปเรา
ไม่ ฉันไอเรื่องคิ้วฉันคิ้วอยู่แล้ว
มีรูป คิ้วไม่เขียน
แต่คือฉันเกิร์ลอุ้ยรู้สึกดีมาก
ไม่คุณไม่ใช่ cute girl
เออเป็นอะไรครับ
อะไร
คุณอะคิ้วก่อน
<laughs> ถ้าไม่เขียนก็
มันแบบ
นั่นหมายถึงว่าคิ้ว
คือคิ้วก่อน
ก่อนคิ้ว
ไม่มี
already ก่อน
เออโอเคพักเบรกกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่นเกมคุกกี้รันกับน้องๆกัน
จ้า ทำอะไรของเธอ มันใช่เวลาไหม
เออ
นี่อะไรคือเอามาทำไมมัน
เอาออกเอาออก
เข้าช่วงสิเข้าช่วงสิ
อยู่ในนั้นเอาทิ้งไป
นี่อะไรนี่อะไร
คุกกี้
ซูมไหมซูมไหม นี่คุณผู้ชมครับกลับมาแล้วครับช่วงนี้ดาวเด่นยกกำลังกล้องไหนวะ ถูกไหมถูกมาแล้วถูกมาแล้ว
นี่ไงถูกแล้วถูกแล้ว
<laughs> ดาวเด่นยกกำลัง8คุณผู้ชมครับช่วงนี้ท้าประลองนะ นี่เรามีคุกกี้มาให้นี่วันนี้อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการ ต่อสู้ของเราวันนี้ครับ
เออ
นี่ แล้วก็เราก็เอาอะไรวะ
ก็น้องเขานั่ง
ทำไมอยู่ดีทำไมอยู่ดีเธอโผล่มา
ผู้ชายอยู่ข้างใน เราก็เลยบอกให้สลับที่นั่งกัน
อ๋อเอาโอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้แบ่งทีมแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือเป็น
เออ
ฝั่ง แก่กับฝั่งเด็กเหรอ
เฮ้ยแรงว่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ
ฝั่งชลาดีกว่าดูไพเราะกว่าเออชลา
อ๋อฝั่งชรากับ
อืม
ฝั่งเด็ก
ดิฉันรู้สึก
หรือว่า
เก้าอี้มันไม่สมส่วน
อันนี้คือเราแบ่งตามอะไรตามอายุตามน้ำหนัก
ตามถ้าตามหน้าตาเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
คือไม่มีใครที่อยู่กลุ่มเดียวคุณแพนเค้กได้อยู่แล้วเพราะคุณแพนเค้กเขาหน้าตาดีเออเขาน่ารัก
ค่ะ ใช่
อ่ะก็โอเคก็เอาไปว่าเป็น พิธีกรกับแขกรับเชิญกันละกันนะครับได้สองทีมวันนี้เราจะมาแข่งเกมคุกกี้รัน
ค่ะ ใช่
อืม
แต่ว่าเราจะไม่วิ่งไปในมือถือของเราวันนี้เราจะให้คุกกี้มาวิ่งบนหน้า
เออ ฮะวิ่งบนหน้า
ใช่วิ่งบนหน้าเขาต้องเข้าสู่ปากเลยนะ
โอ๊ย
คือต้องเอาเข้าปากให้ได้เหรอ
เมื่อกี้ เดี๋ยว
เบเบอ่ะเบเบ
อธิบายวิธีการก่อนครับคุณผู้ชม
คุณปอจะไปเล่นให้ดูใช่ไหม
ก็เมื่อกี้ผมพยายามแล้วไม่เห็นหรอผมออกรายการอยู่
เออเออเออ
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวจะให้คุกกี้นะครับวิธีการเล่นเอาคุกกี้นะครับ1ชิ้น
อ่ะ
เดี๋ยวเราให้เลือกนะเรามี2แบบให้เลือกคือมีแบบใบไม้
จ้า
อืมเฮ้ยเลือกได้เหรอ
นะครับอันนี้
ฉัน
ใช่
เลือกได้เหรอ
เลือกฉันเลือก
เลือกได้เลือกได้อันนี้แบบใบไม้คือสำหรับคนที่แบบไม่ ชอบกินผักเพราะว่าเป็นรูปใบไม้แสดงว่ามันเป็นผัก
จ้ะ
ส่วนนี้เป็นรูปวงกลมเป็นรสไส้ช็อกโกแลตด้วยอันนี้มีไส้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเคก็คือเลือกเอาตั้งไว้บนหน้าผากนี้นะครับผมแล้วก็ทำยังไงก็ได้
อย่างนั้นเลยเหรอ
ให้มันเลื่อนลงมาเข้าปากทีมไหน
อ๋อ เข้าปากก่อน
เข้าปากก่อนก็ได้เป็น1คะแนน
โอ้
อื
สบายมากเลยอ่ะเพราะว่าเราเนี่ยเราไม่ได้เก่งนะแต่เรื่องมันเป็นการแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องกิน
ม
ใช่
อืมไม่แต่เราเก่งนะเราเลย
เรามี
แต่ปามีความรู้สึกว่า
รู้สึกว่ามันเบเบอะสำหรับเราอะ
โอ้โห
จริงๆเนี่ย ตอนแรกไม่ได้คิดว่าเป็นคุณแพนเค้กไง
เออ
เราก็เลยเตรียมเกมนี้มาแต่ตอนนี้เริ่มกลัวมากเพราะว่าคุณแพนเค้กเนี่ยนะคุณผู้ชม
เออ อืม
อาหารกับปากเขาอะมันจะมีแรงดึงดูด
ใช่
มากกว่าคนปกติเป็น
ใช่
เดี๋ยวนะนี่คือชมหรือเปล่า
พิเศษ
ชม
ชมก็ผมหมายถึงว่าคุณมีแต้มต่อในการเล่นเกมไงเข้าใจ
เออ
อืม
ไหม
เออเออ
อ่ะเพราะฉะนั้นเริ่มครับ
เล่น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 มา
เดี๋ยวอ่ะเล่นเดี๋ยววันนี้นะใครแพ้นะคุณผู้ชม
เออ
เดี๋ยวเราจะได้เจอ
เราจะให้ทำโทษโดยการ
ที่คำพรออนทีวี
พาไปกินซิสเลอร์
ไม่คุณผู้ชมจริงวันนี้ที่คำพรออนทีวี
จริงเหรอทั้งคู่เลยใช่ไหม
ยังไง
ใครแพ้ก็ไม่รู้แหละ
ส่งตัวแทน
ที่คำพรออนทีวี
ส่งตัวแทนเหรอเป่ายิงฉุบ
ไม่สิต้องทั้งคู่สิเออ
ทั้งคู่ทั้งคู่ทั้งคู่
เป่ายิงฉุบดิ
ต้องทั้งคู่ถูกไหม
โอเค
ทั้งคู่ทั้งคู่
เอ
เล่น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 
อ่ะโอเคเดี๋ยว
อ
เล่น
เริ่มก่อนเอาจะเอาผู้หญิงหรือผู้ชาย
ฉัน
ผู้หญิงก่อนผู้หญิงไปก่อน
ก่อน ผู้หญิงก่อน
เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ
ผู้หญิงก่อน
ผู้หญิงไป
เอาผู้หญิง
อ่ะ
ก่อนยังไงก็
ก่อน
ทางไงก็คือฝั่งนี้น้องแพน
ต้องไป
แล้วคือฉันต้องไปไหนไปเลยไป
เค้กมาแล้ว ก็ไม่ก็นี่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราให้นั่งนะให้นั่งเพื่อที่จะได้แบบซูม
ตายแล้ว
เอาคุณ
ๆน้อง
เป็นครั้ง
แพนเค้กไปฝั่ง
แซนน้อง
แรกที่ฉัน
ซ้ายคุณแพนเค้ก
แซน
ยืน
ไปฝั่งซ้ายน้องแซนฝั่งขวา
อ่ะ ฝั่งทีมสีน้ำเงิน
อ่า
ได้แก่น้องแซน
นั่งนั่งคุณแพนเค้กนั่งนั่งนั่ง
นั่งเหรอ
สิทธิ์ปลูกปัญญา
นี่เหรอนั่งลงไปเลยเหรอ
เออ ใช่
นั่งยังไง
นั่งอย่างนั้นแหละคุณจะนั่งยังไงคุณก็นั่งเถอะกล้องขอกล้องเลยครับ
คุณแพนเค้กได้แก่ น้องแพนเค้ก
เอาอันนี้มาปิด
สิทธิ์อะไรครับ
เอามาปิดขาหน่อยสิ
มันไม่เห็น
อะไรอ่ะ
อ่ะต่อ
เอาคุณมองกล้องดิเขาตัดมาไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
เออ
น้องแพนเค้ก
สิทธิ์อะไรครับ
ไหนกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นี่เหรอ
นี่ไงเห็นไหม
สิทธิ์ใส่หน้า
โอเค เดี๋ยวให้แขกรับเชิญมีโอกาสเลือกก่อนว่าจะรับเป็นแบบ
เอา
ช็อกโกแลตหรือว่าออร์แกนิก
โอเค
ออร์แกนิกค่ะ
ออร์แกนิกค่ะออร์แกนิก
ออร์แกนิกเลยชื่อดู
โอเค
แสดงว่า
ดีวะชื่อดูดีวะ
คุณแพนเค้กคุณรับช็อกโกแลตหรือออร์แกนิก
ขอดูหน่อยได้ป่ะ
ไม่ดูไม่ให้ดูไม่ให้ดู
ก็บอกแล้วไงว่าเมื่อกี้มีสองแบบอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวทีมเดียวกันปะวะ
คุณเอาไง
งอนงอนนี่งอน
มีช็อกโกแลตกับออร์แกนิกไง
เอาออร์แกนิกกลมๆ
อ้าว
ออร์แกนิกมันจะเป็นใบไม้ไหมล่ะ
อะไรวะ คุณเอากลมๆเหรอ
เอาอะไรนะเอาอะไร
เอากับออร์แกนิกออร์แกนิกไม่เอา
อ๋อเอาออร์แกนิก
อ่า
อ่ะผู้หญิงสั่งผู้หญิงแข่งออร์แกนิกไปแล้วเดี๋ยวผู้ชายจะว่าผู้ชายแข่งกลมๆนะ
เออโอเค
โอเค อ่ะ
โอเคเดี๋ยวทุกคนก็เงยหน้าครับเงยหน้า
เงยหน้าเงยหน้าระวังบนหน้าผากเลยครับ
แล้วก็วางไว้บนหน้าผากครับ
เฮ้ยคุณแพนเค้กมีที่วางบนน้ำผักเยอะ เอาวางสิ
วางไว้สิอย่าให้มันร่วงนะ
อย่าให้เริ่มพร้อมกัน
อ้าว
วางตรงไหนอะวาง
ถ้าล่วงต้องเริ่มใหม่นะครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
ตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ
วางตรงที่คุณคิดว่ามันจะหล่นมาถึงหน้าถึงปากคุณได้เฮ้ยขี้โกงเว้ย
เออ
วางบนหน้าผาก เงยหน้าเยอะๆเงยหน้าเยอะๆอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่ง
วางบนหน้าผากคุณแพนเค้ก
เฮ้ยแกน้องก็
เริ่ม เร็ว
วางแถวหัวคิ้วไม่ใช่
เอา
ๆน้องรออยู่
เหรอ
เร็ว 1 2 3
ถ้าตกต้องเริ่มใหม่โอ้โห
โอ้โห
คุณผู้ชม เดี๋ยว กี่วินาทีอะ
หลบเร็ว
เฮ้ยคุณผู้ชม
เขาไม่ได้
เฮ้ยทำไมไวจังอะ
เอ้ย
หลบเร็วหลบเร็ว
มันมีแรงดึงดูดอะ
เธอไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ
พิธีกรได้ไปแล้ว1คะแนน
ร้ายกาจ
เฮ้ยมันน่ากลัวมากจริงคุณผู้ชม
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มันรายการเราทำรีเพย์ไม่ได้ใช่ไหม
เร็วมาก
ฉันยังมองไม่ทันเลยอ่ะ
โอเคมาฝ่ายชายบ้าง
เดี๋ยวฉันก็งงตัวเองมาก
ผู้ชมที่สาบานว่าไม่ได้ฝึกซ้อม
เออ มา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 
ทำได้ยังไง
เออ
เอาไปไปผู้ชายผู้ชาย
บอกแล้วคุณผู้ชมว่ามันมีแรงดึงดูดบางอย่าง
อ่า
ตอนนี้เราต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
คุณต้องเป็นวงกลมบ้าง
โอเคโอเค
ตรงนี้ได้ไหม
วางที่หน้าผากเลยเนาะ
อ่ะเลือกชิ้นเอาเองเลือกชิ้นเอาเอง
อืม
หน้าผาก
โอ้โห
ไม่ใช่เหรอโอเค
ได้ถ้าคุณจะวางที่ปากใช่ไหมได้
ครับ
ให้เอาปากขึ้นไปถึงหน้าผาก
เออ โอ้โห อ่ะ
คุณอย่าแพ้นะฉันอุตส่าห์นำโด่งแล้วนะ1-0พร้อมนะ
หนึ่งสองสาม
เธอเริ่ม
เอาหยิบ
เอาใหม่
ใหม่
มาใหม่
เอาใหม่เริ่มใหม่หยิบ
เริ่มใหม่เร็วเริ่ม
หยิบขึ้น
ขึ้นมาหยิบ
ใหม่เริ่มใหม่
มาใหม่หยิบขึ้นมาวางที่หน้าผากแล้ว
เดี๋ยวไปแค่เชียร์ใครวะ
หน้าผากไม่ใช่ไม่
เข้าไปแล้ว
ได้ส่งขี้โกงเอาไหม
แพนเค้กเชียร์ใครวะ
มาวางเร็วเร็วเอาให้น้องไปวางที่หน้าผาก
เอามา
เร็ว ไปเลยไปไป
เหนื่อยแล้วอ่ะ
อะไร
เอามาเถอะ
เร็วสิเร็ว
น้องเมย์เหรอ
เข้าไปแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
เขายังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเข้าไปแล้ว
เธอเป็นคนจับหรือเปล่าเมาส์
ไม่ เข้าไปแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอ
จริง
คุณโกงหรือเปล่า
เร็วมากอ่ะ
อ่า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 
เขาตรงไหน
อ่าหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
ต้องมีเกมตัดสินต้องมีเกมตัดสิน
ตัดสินนี่ยังไงครับส่งตัวแทนเหรอหรือว่าไง
มีเกมตัดสินเอ๊ะเกมตัดสินทำไงดีคุณผู้ชม
ก็นี้แหละเรามีมือวางอันดับหนึ่งของทีมเราอยู่
ตอนนี้มันเท่ากัน ได้อ่ะเกมตัดสินเมื่อกี้จะแก้ตัวไหม
คือแล้วแต่ว่าจะส่งใครไปไหมเออ
เอาปะ
จะแก้ตัวไหม
เป่ายิงฉุบไหมเป่ายิงฉุบเออ
ยังแค่ไม่หมดเลย
ยังเคี้ยวไม่หมด
ยังเกี่ยวไม่หมดเลยอ่ะเมื่อกี้
เออ
ปล่อยยิงฉุบกันสองคนนี้ก็ปล่อยยิงฉุบกันด้วย
ใครชนะ
ใครชนะต้องเป็นใครแพ้ต้องลงมาแข่ง
ใครแพ้ลงมาแข่งยันยินยาวปากกระเป๋า
คุณ ดูน้องก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวยิงฉุบบ้านน้องมีอย่างนี้ด้วยวะ
ไม่เอาเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เอาแบบนี้อ่ะ
อ๋อเขามีกฎ
อันนี้พี่น้องเขาทะเลาะ
เขามี
ไป
กัน
ไม่หินทับกระดาษ
ไม่ไม่ไม่ได้นี่มันน้ำ
หินทับกระดาษ
เอาพรุ่งนี้โทรมาบอกพี่นะคะว่าใครได้เล่น
อ่ะอ่ะ
ลงมาลูกลงมาลูกอ่ะใหม่เอาใหม่หนึ่ง
อ่ะ อ่ะเอาน้ำหินแก้วนะ
น้ำหินแก้ว
หนึ่ง
น้ำหินแก้วตัวเพลงเคยเล่นไหมหนึ่งสองสามน้ำหินแก้วตัวเพลง
โอเค
ผมแพ้อย่างนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าน้ำใส่แก้ว
ผมออกก่อน ผมออกก่อน
เออแบบพี่
ไงคุณแพ้
ผมขอใบไม้ผมขอใบไม้
ของ
ไปเร็ว
คุณฉันฝากความหวังไว้ที่คุณนะฉันไม่อยากเป็นที่ข้างบน
ผู้เดิมหมอ มา
เอาอันไหน
คุณเลือกอะไรเอาให้เลือกอันนี้เลือกอะไรก็ได้ออร์แกนิกมาสองคนนี้ออร์แก
ออร์แกนิก
คุณฉันไม่อยากเป็นที่ข้างบนนะ
นิก
เฮ้ย
คุณฉันกับคุณต้องทำภารกิจต่อจาก
เริ่ม
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยอันนี้วางที่ตาไม่เอาไม่เอาวางที่หน้าผากเดี๋ยวนี้
มันตก
เริ่ม
อย่าหัวเราะสิ
เออ เฮ้ยเราไม่ได้แกล้งนะเราพยายามเต็มที่แล้ว
ก็เราได้ยินตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากเห็นที่คำพรแพนเค้ก
อันนี้เป็นคิ้วเลย
และเกมของเราใครที่ทำคะแนนได้คือผู้ที่แพ้นะครับ
อืม
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะหาวิธีการลงโทษวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากเห็นที่คำพรออนทีวีเราขอภาพตัวอย่าง
ที่คำพร
ที่คำพร
ของ มาแล้ว
HD
โอ้โห
หน้าสด
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมพิธีกรโดนทุก
หน้าสดมากอ่ะ หน้าสดมาก
วีคเลย
เมื่อกี้ฉันพยายามให้เธอเรามีอุปกรณ์มาแล้วครับคุณผู้ชม นี่
แต่ฉันอะแค่งงว่าทำไมฉันกินเร็วมาก ฉันกินอะ
คุณแพนเค้กโชว์อีกรอบหนึ่งได้ไหมมีเวลาเปล่า
เฮ้ย
ผมอยากรู้อ่ะ
ฉันเร็วมากอะเนาะ
จริงๆฉันตกใจมาก
โอ้ฉันก็งงตัวเองมากเลยเนาะ
คุณแพนเค้กลองอีกรอบหนึ่ง
ทำได้ไหมลองได้ไหม
กล้องนี้
อ่ะ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าเขาจะได้จับได้
ฉันอยากเห็นอ่ะ
จริงเหรอเดี๋ยวฉันลองนะ
อยากเห็นอยากเห็น คือไปใกล้ๆดิไปใกล้ๆกล้องดิจะได้ดูหน้าพี่บาน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้แล้ว
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวฉันห้าเดี๋ยว
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ไวมาก
เมื่อกี้ว่า คือนางจริงจังมากไงเพราะนางไม่อยากเป็นที่คำพร
สู้พอละโอเคเป็นว่าฉันทำได้
โอเคเพราะฉะนั้น
ฉันชนะเลิศ
คุณแพนเค้กในเมื่อคุณปันปันอ่ะเขาแพ้ใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมอาจจะ
เดี๋ยวทั้งคู่สิ
ลงโทษคุณนั่นแหละเอาตามธรรมเนียมเพราะว่าเราต้องลงโทษ
อืม
ทั้งคู่
คุณที่คำพรคุณเป็นที่คำพร
อืม
แต่ว่าพอผมมือเลอะแล้วอ่ะผมแต่งหน้าคุณได้หน้าเดียวไงเดี๋ยวพอหน้าคุณปันปันอ่ะคุณเป็นคนแต่งโอเคไหม
อืม โอเค
มา
ให้น้องเขาแต่งสิน้องเขาชนะ
ไม่ก็เนี่ย
ให้น้องเขาช่วยแต่งมาช่วยทาแป้งได้
มาคุณแพนเค้กคุณต้อง
เชิญคนแรก
เดี๋ยวผมลงโทษคุณแพนเค้กเป็นที่คำพรครับ
ครับ
โอเค ยังไงอ่ะ
พี่คำพรนะคุณผู้ชมเขา
คือที่คำพอจะต้องทำจะต้องเป็นสองคนเหรอ ก็เดี๋ยวนะ
ก่อนอื่นเก็บผมก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะนะครับ
พี่คำพรนะคุณผู้ชมจริงๆน้องเขาใช้ครีมนะแต่ว่าคุณแพนเค้กเขาวันนี้เราด่วนใช่ไหมจะรอใช้ครีมก็ไม่ได้อะ เขาต้องหน้าขาวๆ
มีที่
คุณปอนปกติรับงานนี่แต่งแบบใช้มืออย่างนี้เลยเหรอครับ
แต่งแบบนี้แหละ
เหมือนไหมคุณผู้ชมเหมือนหรือยัง
เหมือนหรือยังยังไม่เหมือนหรอ
แต่เป็นที่คำพรที่กลมกว่าที่คำพร
นะครับ
ฉันเมคอัพมาตั้งแต่ตี 5:30
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รายการออกอากาศ6 5 ตี 5 5โมงเย็น
นี่เดี๋ยวเราขอนี่ก่อนคิวเกาหลี
นี่คือสิ่งที่ฉันเกลียดเกลียดที่สุด
แค่นี้เหรอ มันยังไม่ทั่วหน้าเลยคุณปอน
มาคิวเกาหลี
เดี๋ยว คุณปอนเขียนมันก็ยังเป็นทรงคิ้วนะ แล้วถ้าคุณแพนเค้กเขียนล่ะ เฮ้ยเหมือน เฮ้ยแต่ที่คำพรอ้วนขึ้น นิดนึง
มีไฮไลท์ใต้ตานิดนึงใต้คิ้วใต้คิ้ว อ่ะเห็นไหมสวยแล้ว
อ่า
อ่ะคุณผู้ชมครับ
กล้องมา
ระหว่างนี้เดี๋ยวให้คุณแพนเค้กจัดการคุณปันปัน
ใช่
เดี๋ยวให้น้องเขาช่วยกันแต่งอย่างนี้ก็ได้นะ
ใช่มาเร็วมาเร็วให้น้องช่วยกันแต่งก็ได้มา
ไปเดี๋ยวผมขอบคุณ
มา
ไอ้นั่นเองอ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้
ยับ
โอ้ยยังมีเวลาเหลือเฟือแต่งเลยค่ะ
นะครับ สนุกสนานมากเลยนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวขอขอบคุณนะครับอย่างแรกขอบคุณน้องซันกับน้องแซนด้วยนะ
น้องอะไรค่ะ
ครับขอบคุณครับ
อ๋อให้น้องแซนกับน้องแซนแต่งเดี๋ยวพี่เขียนคิ้วนะคะเขียน
นะครับแล้วก็เดี๋ยวขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณลาล่าเวอร์ซีเอครับแล้วก็ขอบคุณ
เหมือนเล่นสงกรานต์
อุ้ย
แม่พลอยซีฟู้ดด้วยนะครับ
ผมขำคุณแม่แกอยู่ข้างอยู่ใกล้
พร้อมกัน
โอ๊ย
เหมือนจริงเหมือนจริง
โอ้ยยังมีเวลายังมีเวลายังมีเวลา
ซัน แกเอาจริงมากเลยนะ แกเอาจริงไปอ่ะ
คุณผู้ชมซูมซูมซูม
คุณ
พร้อมกัน
ปอนแกคิวไว้ที่คำพร ดูคิวดิ
ซูม
อันนี้ไม่ได้แต่งที่คำพรไม่ได้แต่ง
อันนี้ไม่ต้องยังที่คำพรอีกนิดนึงอีกนิดนึง
นี่ตอนเช้าๆล้างหน้ามานี่เป็นอย่างนี้เลย คุณเคเล่นอะไร ตอนแรกมันก็ดูดีอยู่แล้วนะ
ใช่
ตีน
ที่คำพรแก่แล้ว
กาไม่ต้องเติมก็ได้ผมยิ้มเดี๋ยวมันก็ไม่
โอเคคุณผู้ชมครับวันนี้ ขอบคุณน้องซันน้องซันด้วยนะครับก็ยังไงก็ติดตามน้องๆเขาได้เนาะ
ใช่
ไป follow ใน Facebook ใน IG อะไรได้มี IG ป่ะ
ตอนนี้ทุกคนเขายืนแล้วล่ะคุณแพนเค้ก
มี
ค่ะ
นะ
ถอดรองเท้าด้วยค่ะเดี๋ยว
ไม่ได้ค่ะ
อะไรกัน
อ่ะ
ฉันต้องถอด
คุณขอบคุณครบเลย
โอเคขอบคุณครบแล้วครับแล้วก็ยังไงดาวเด่นยกกำลัง8สัปดาห์หน้านะก็จะหาเกม
โอเค
อืม
มาเล่นกันอย่างนี้อีกหวังว่าคงจะไม่มีอะไรประหลาด
ใช่
ไม่หากันเลยป่ะ เฮ้ยลงโทษรอบนี้โหดว่ะ
มากอ่ะฉันไม่อยากเห็นหน้าอุบาทมากเลยครั้งแรกฉันออกทีวีได้หน้าแบบอะไรถาม
โอเคหมดเวลาแล้วไปเหอะเอาคุณ
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
เออ สวัสดีค่ะ